น้องดีไซน์มาอะไรคะ มาทำอะไร มาให้อาหารอะไร มาให้อาหารแกะอยู่ที่ไหนนะ เขาอะไร เขาค้อไม่ใช่เขาแกะ เขาค้อพูดสิ
ขอ
เขาค้อ มีม้าด้วย ม้ากินหญ้าตัวนู้นอีกอ่ะ เห็นไหม แม่ปาน วันนี้มากับแม่ปาน แม่ปานถืออะไรอ่ะ ถืออาหารแกะ แม่ปานถืออาหารแกะเหรอ อันนี้มีรถแกะด้วย เห็นไหม มีรถแกะด้วยอ่ะ เฮ้ย อันนี้ต้นอะไร ต้นแอปเปิล แม่ปานจะถ่ายรูป นี่แม่ปานถ่ายรูปแล้วอ่ะ น้องชายเดินไหม เดินไปดูแกะเองไหม
ไม่เอาด้วย
เอ้าทำไมกลัวลูก
ทำไมหนูไม่เดินเองลูก
น้องชายไม่กลัวหรอก เดินมากับพ่อ
น้องเบบี
น้องก็มา น้องเพื่อนก็มาเห็นไหม มาเร็วเห็นไหม
เพื่อนเยอะไหม
เดินมากับพ่อ เร็วเร็วเร็วเดินดีๆ เดินดีๆ
ที่แกะ ดู
แน่ๆมีน้องก็มา
นู่นน่ะนู่นน่ะแกะอยู่ข้างบนนู่น
หนูเดินไปสิคะลูก
พ่ออุ้มก็ได้มา
เจ็บด้วยอ่ะ
ใส่รองเท้าดีๆ เห็นไหมน้องก็
ทำไมหนูไม่เดินเอง
น้องดีไซน์มาดูอะไรนะ บอกแม่สิ
ม่อนอะไร
แกะ
ม่อนอะไร
มันแด
ม่อนแกะอยู่เขาอะไรนะ
เขาแปะ
ไม่ใช่เขาแกะเขาค้อ
เขาค้อ
ขอ
ใช่
เย้
ไหนแกะอยู่ไหนไปดูกัน
แกะแกะอยู่ไหนนะตามสิคะตามไปดู
อยู่ไหน อยู่ตรงนู้นไปดูกัน ไป เรียกแม่สิ แม่มามา
แม่มา
ทำมือด้วย ทำมือแม่มามา
แม่มามา
เออ
ไม่มีไว้
ไม่ดูไม่กลัว ไปดูแกะกัน
ไม่กลัวเอาอาหารให้กิน
มามาพ่อจะพาไปป้อนแกะ
หยุด
หยุดทำอะไร
ให้พ่ออุ้ม
ปึ๊บ
จ้า
ให้หยุดก่อนแล้วค่อยไปนั่นอีก มาเร็วมาเร็วไปทางนู้นดีกว่า
พ่อวิวฝั่งนี้สวยอ่ะ
ไหน
นี่
มาให้อาหารแกะตรงนี้
ใช่
อยากกินไหม ให้กินอยู่ต้นซากุระเลย
เอายายเอาวางไว้เลย
มา เนี่ย พี่ไม่กลัว น้องชายจะถือเหรอ
หนูไม่ถือไม่ให้ลูกถือ
ดู เห็นไหม เห็นไหมแกะแย่งอ่ะ นี่ไงนี่ไงมาแล้ว นี่ไงแกะตัวใหญ่มาแล้วอ่ะ โอ้โหแย่งพ่อเลยแกะแย่งพ่อ นี่ไง โอ้พอแล้วพอแล้วไม่แย่งกัน ให้ตัวน้อยบ้าง โอ้โหโอ้โหโอ้โห แย่งหมดแล้ว โอ้แกะดันพ่อตัวใหญ่มากเลยอ่ะ หมดแล้วค่ะ ติ๋ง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 หมดแล้วนะ แกะหมดแล้ว
เอาใหม่ไหม
หมดแล้วว่ะ เห็นไหมป้อนอีกไหม หมดแล้ว ให้แม่ยายถือ เอ้า
แม่ชาย
เขาอ่ะ
ยืนตรงนี้เลย
ต่อไปอ่ะ
นี่ไงมาหาพ่อแล้วเห็นไหม นุ่มนุ่มนุ่ม
หนูยืนอยู่ตรงนี้ ให้พ่อถ่ายรูปตรงนี้ ยืน ดู ยืนกับแม่ยืนกับแม่ นี่ไง หนูถ่ายรูปกับพ่อเดี๋ยว เพื่อนหนูอยู่ตรงนี้เพื่อนอยู่ฝั่งนี้ ไม่เอาพ่อค่ะไม่ทำของพี่
เห็นไหมมาจับแกะให้ดูสิลูก
ไปจับแกะไปจับแกะให้พ่อดูดิ
มาจับแกะดิ แกะนุ่มๆมาอยู่ไหน
ไม่กลัวแล้วเหรอ
ไหนไหนไม่กลัวหรอก มาจับแกะสิลูก ไปจับนุ่มๆเลยนะ ให้แม่พาจับเร็ว
แม่อุ้ม
แม่อุ้มจับแกะหน่อย
ไม่ใส่แว่นตาก่อน
ไปให้แม่จูงแขนมาจับแกะเร็ว
ไม่กินแขน
จับแกะนุ่มๆเร็วเร็วเร็ว
แกะจ๋าแกะรอน้องหน่อย
ไปอ่ะ
ไม่รอเลยอ่ะนู่นไปขี่ชิงช้าตรงนู้นกันเฮ้ยชิงช้าตรงนู้นน่ะ
จับสิ ไหนอะ
ตรงนู้น
ตรงนู้นไหน
ตรงนี้ก็มา
ตรงนู้นเหรอ ไปปะ
ตรงนี้ก็มา จะนั่งแกะไม่ได้
เฮ้ยน้องดีไซน์ดูแกะสิ โอ้โห จับแกะด้วยเหรอลูก โอ้โห ไม่หนีไม่หนีให้แกะกินอาหารให้ดู
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวหรอก
<laughs>
ไม่อุ้ม
แกะตัวนู้นสะอาดมากเลยตัวสีขาวอะ
หนูจะไปขี่ชิงช้าพ่อจ๋าชิงช้าอยู่ตรงนู้น
นี่ไงตรงนี้ไง ไม่ขี่เหรอ คนนู้นมีพี่ขี่อยู่อะนะ
ว่าแบบนี้
เฮ้ยที่นี่มีชิงช้าสูงๆด้วยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว่แม่
นี
จ้า
อุ้ยมันมีตัวอะไรหรอ
อาขี่กับแม่เลย
เอายืนสิคะนั่ง เอาแม่มี หนูนั่งเลย นั่งเลย
นั่งกับแม่นั่งตักแม่สิลูก
เดี๋ยวให้แม่จ๋านั่งก่อน ให้แม่จ๋านั่งด้วย
ยังไม่ได้
เอา
แม่นั่งไม่ได้ น้องดีไซน์ระวังตกนะลูก
เอาขาขึ้นดิแม่ติดอันนี้ให้ก่อน แม่ติดอันนี้ให้
อ่ะดีไซน์
เอาขาขึ้นเลย
ดีไซน์ อุ้ยดีไซน์ขี่ชิงช้าสูงอ่ะ
เฮ้ยมีแกะด้วยอ่ะ
โอ้มีแกะอยู่ข้างหลังอ่ะ
เอาจับสองมือสิคะลูก
จับสองมือจับดีๆไหนชิงช้าสูงอยู่ไหน สูงอยู่บนนู
โอ้เก่งที่สุดเลย
้ น
ลองไหมมีแกะข้างหลังแหละ พ่อถ่ายไปฝั่งนู้นแล้วสวยเห็นไหม
จืดหมุนหมุนหมุนโอ้ ขี่ชิงช้าดูแกะ ที่นี่อะไรนะแม่
ม่อนแกะค่ะ
ม่อนแกะเขาค้ออู้หมอกกำลังลงเลยอ่ะหมอกลงตอนเย็นอีกอ่ะ
ม่อนแกะเขา เอ้ย
แล้วตกนะคะดีไซน์อ่ะ
เราไปกินกาแฟกันไหม
ไปไหนนี่แม่
ไปถ่ายตรงใต้ต้นซากุระ
ไป
แกะฝั่งนู้นก็มีเต็มละ
จ้า
จริงๆตัวนี้เขาตัวใหญ่มากเลยนะ
ไม่มี
มันไม่มีแล้วอ่ะ เสียใจจังเลย ยายเอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเขามาเก็บเอา วางไว้เลย มันไปวางไว้ตรงนั้นก็ได้
เฮ้ยน้องดีไซน์ ชุดเปื้อนเต็มข้อเลย
ทีนี้เราจะถ่ายรูปกันนะ
มาถ่ายรูป เฮ้ย วิวซากุระสวยมากเลยอะ ซากุระบานอะไรเดือนนี้อะ ไปไหนนะดีไซน์ไปไหนนะ นั่น แกะร้องอะ
ไป
อะไรอ่ะ
ปะไป
นอนนู่น
ปะกลับกันปะ
ไปตรงนู่น
ไปตรงนู้น
กลับกันไหม
ไม่กลับ
เอาไปซื้อน้ำปั่นกันปะ
ไปกินน้ำปั่นดีกว่า
เอามาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายแก
มาบ๊ายบายกับพ่อก่อน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวมาใหม่นะ บ๊ายบายไปซื้อน้ำปั่นก่อน ชึบ เอาดูแกะแล้วก็มามีร้านกาแฟด้วยนะ บัตรส่วนลด ไอ้บัตรอาจจะมีส่วนลดกาแฟด้วยใช่ไหมแม่
ลดแก้วละ20 บาท
แก้วละ20 บาทเลย เห็นไหม มีตุ๊กตาแกะด้วยอ่ะ ดูให้แม่ดู
มันหล่น มันหาย
นี่ แม่ปานซื้อตุ๊กตาแกะให้ด้วยใช่ไหม ชอบไหม
ชอบ
โอ้โหสวยไหมเนี่ย
ช่วย
สวย
พี่สองพี่
ตุ๊กตาแกะด้วยของพี่อ๋อของพี่อยู่นู่นซื้อไปฝากพี่โบด้วยไหมอ่ะ
ใช
เอาให้พี่โบตัวหนึ่งไหม
่พี่ปอ
ให้ไหม
พี่
เอ้า
ข้างหน้าก่อนค่อยพาพี่มาเที่ยว
ไปด้วยกัน
จริงเหรอ อ๋อน้องอยู่ตรงนู้นแม่มีกระต่ายด้วยนะตรงนั้น
มีกระต่ายจริงเหรอเดี๋ยวดูซิ อ๋อกระต่ายอยู่ตรงนั้นไง
พี่กับพี่ปอ
ของ
ของแม่
พี่โบของแม่ แม่ซื้อให้ดีไซน์แล้วใช่ไหม เอากลับบ้านไหมเนี่ยเอากลับไปนอนกอดด้วย กอด
ไปบ้านพี่โบ
เนี่ยแม่ดีไซน์จะนอนกอดแกะยังไงนะ
ไหนคะ
กอดยังไง กอดแกะยังไง อุ้ยเดี๋ยวตกนะกอดดีๆเอากอดยังไงกอดให้แม่ดูสิ
พี่โบบอกว่าครั้งหน้าให้มานานๆนะพาหนูมาเที่ยวด้วย
อ่ะหอมแก้มแกะหน่อยหอมแก้มแกะหน่อย โอ้หอมแก้มเอาบ๊ายบายแม่สิ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย นู่นแกะเข้าบ้านแล้ว มันจะมืดแล้วอ่ะแกะเข้าบ้านแล้วแกะขึ้นสะพานแล้วนู่นน่ะเห็นไหม
มันมืดมืดหน่อย
ใช่มันจะมืดแล้ว แกะเข้าบ้านแล้วลูก
มันมืดมืดหน่อย
ใช่มันจะมืดมืด นี่ไงน้องดีไซน์ได้ตุ๊กตาแกะด้วยใช่ไหม
เป็นวัวหน่อย
เอ้ยเอาแมงออกน้องดีไซน์ได้ตุ๊กตาอะไร ตุ๊กตาแกะใครซื้อให้อะลูก
พ่อ
พ่อซื้อให้
แม่
แล้วแกะกลับบ้านอยู่ตรงไหนไหนไหนแกะกลับบ้านอยู่ตรงไหน โอ้อยู่ตรงนู้นเลย แกะเข้าบ้านแล้วมันจะมืดแล้วใช่ไหม
มันพูดหน่อย
เออมันจะมืดมืดหน่อยนะ แล้วเพื่อนแกะอยู่ตรงไหนอะ ไหนเพื่อนแกะอยู่ไหนโอ้อยู่ตรงนู้นเยอะไหม ไหนชี้ดูสิเพื่อนแกะอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงนู้น โอ้
มันบัด
แกะเข้าบ้านแล้วใช่ไหม ไหนกอดแกะยังไงนะไอหอมแก้มแกะยังไงหอมแก้มโอ้โห แล้วหอมแก้มพ่อยังไงอ่ะ โอ้โห